เปิดใช้งานจักระ Energy Center ของคุณภายใน สาม วัน คุณรู้วิธีเคลื่อนย้ายพลังงาน และเมื่อมันเริ่มเคลื่อนไหว และร่างกายของคุณทำในสิ่งที่มันทำ ระบบประสาทกำลังประมวลผลความถี่ที่มากขึ้น และเราเห็นในการสแกนสมองของเราว่าเมื่อผู้คนผ่อนคลายในสมองนั้น สมองจะเข้าสู่สถานะของพลังงานจำนวนมาก และหลายครั้งที่คลื่นสมองที่นำพาพลังงานนั้นเป็นคลื่นเดลต้า มาเริ่มด้วยการทบทวนสั้นๆเกี่ยวกับกายวิภาคและสรีรวิทยาของสมองและร่างกายของคุณ แต่ละศูนย์พลังงานของร่างกายแต่ละแห่งมีจุดศูนย์กลางพลังงานของตัวเอง ความถี่ที่พวกเขานำเสนอข้อความหรือเจตนาของตัวเอง เพราะความถี่ทั้งหมดมีข้อมูลที่พวกเขามี จิตสำนึกของตัวเองมีต่อมของตัวเอง ฮอร์โมนและเคมีของตัวเอง เช่นเดียวกับสมองเล็กๆของตัวเองตอนนี้ ต่อมเพศหรืออวัยวะเพศ เป็นที่เกี่ยวข้องกับศูนย์แรก ต่อมย่อยอาหาร ศูนย์ที่สอง ต่อมหมวกไต ศูนย์ที่สาม หัวใจ ศูนย์ที่สี่ ต่อมพาราไทรอยด์ ศูนย์ที่ห้า ต่อมไพเนียลแกลนด์ ศูนย์ที่หก และต่อมใต้สมอง ศูนย์ที่เจ็ด นอกเหนือจากการมีฮอร์โมนและต่อม พวกมันยังมีสมองเล็กๆของตัวเอง Inferior Mesenteric Plexus Superior Mesenteric Plexus Solar Plexus หรือสิ่งที่เราเรียก Celiac Plexus Heart Plexus ต่อมไทรอยด์ Plexus Pineal Gland และ Pituitary Gland และแต่ละ Plexus ของเส้นประสาทเหล่านี้เป็นกลุ่มของเซลล์ประสาทที่จะเป็นเหมือนสมองส่วนบุคคล และเมื่อใดก็ตามที่พลังงานเคลื่อนเข้าสู่เนื้อเยื่อของระบบประสาท เราจะเริ่มสร้างจิตใจ ลองคิดดู เมื่อพลังงานเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์แรกของคุณ ฮอร์โมนและสารเคมีของต่อมจำนวนหนึ่งจะถูกปล่อยออกมา และเริ่มสร้างพลังงานของตัวเอง และเพิ่มพลังงานกระตุ้นการทำงานของเนื้อเยื่อระบบประสาทที่ศูนย์กลางมีจิตใจเป็นของตัวเอง ด้วยวิธีเดียวกัน เมื่อคุณตอบสนองต่อใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ หรือคุณต้องใช้เจตจำนงของคุณเพื่อเอาชนะบางสถานการณ์ ท่าทางในชีวิตของคุณที่คุณกระตุ้นและใส่พลังงานในศูนย์ที่สามของคุณ คุณเริ่มหลั่งฮอร์โมนและสารเคมีบางอย่าง รวมทั้งต่อมต่างๆเริ่มทำงาน และศูนย์นี้มีพลังงานอยู่ในนั้น และเมื่อเนื้อเยื่อประสาทถูกกระตุ้น ศูนย์นี้มีจิตใจเป็นของตัวเอง และด้วยวิธีการเดียวกัน เมื่อพลังงานเคลื่อนเข้าสู่หัวใจของคุณ คุณมักจะรักตัวเองมากขึ้น เสียสละมากขึ้น ให้ความเอาใจใส่มากขึ้น ไว้วางใจมากขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น เพราะมันมีจิตสำนึกในตัวเอง และเมื่อพลังงานเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์ เราก็ประพฤติตัว ในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ ไม่ทราบว่าศูนย์พลังงานเหล่านี้ทั้งหมดของร่างกาย อยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติ เป็นส่วนหนึ่งของสมองที่เรียกว่าสมองลิมบิก และหน้าที่ของมันคือการรับโดยอัตโนมัติ ดูแลสมดุล และสมดุลภายในร่างกาย ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ระดับฮอร์โมน ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และเกิดขึ้นเหนือจิตสำนึก ฉันต้องการทบทวนบางสิ่งที่ง่ายมาก เรามีพลังงานจำนวนมหาศาล ที่มีอยู่ในศูนย์แรกของเรา คิดเกี่ยวกับสิ่งนี้ มีพลังงานเพียงพอในศูนย์กลางแรกของมนุษย์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวนมาก เพื่อสร้างชีวิตที่คนส่วนใหญ่มี ถูกตั้งโปรแกรมให้เชื่อว่า พลังงานสามารถ ไปในทิศทางเดียวที่เราปล่อยพลังงานนั้นออกไปได้ แต่ตอนนี้ให้เดินทางขึ้นไปถึงกระดูกสันหลังจนถึงสมอง เมื่อพลังงานถูกกระตุ้นในศูนย์แรกที่เป็นพลังงานสร้างสรรค์ และเมื่อพลังงานนั้นเคลื่อนเข้าไปที่ศูนย์ที่สอง ถ้าเรารู้สึกปลอดภัยในสภาพแวดล้อมของเรา มีอาหาร มีที่พักพิง มีการป้องกัน และมีครอบครัว และเรามีเครือข่าย พลังงานจะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์ที่สองโดยธรรมชาติ และศูนย์นี้เกี่ยวกับการกำจัดการบริโภคเมตาบอลิซึม ทำลายสภาวะสมดุลของอาหาร ความสมดุลในขณะนี้ เมื่อสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย และเรารับรู้ถึงภัยคุกคาม หรืออันตรายที่พลังงาน สถานการณ์ ท้าทายบางอย่าง เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์ที่สาม และตอนนี้เราต้องการเจตจำนงของเรา และเราต้องการพลังงานบางอย่าง เพื่อที่จะสามารถเอาชนะสภาวะแวดล้อมได้ หากเราประสบความสำเร็จในการเอาชนะสภาวะเหล่านั้น พลังงานจะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางของพลังโดยธรรมชาติ และเรารักชีวิตของเรามากขึ้น เรารักตัวเองมากขึ้นอีกหน่อย เรารู้สึกสมบูรณ์มากขึ้น เรารู้สึก ถึงปัจจุบันมากขึ้น และแน่นอนว่าเราต้องแสดงความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา เราต้องแสดงการแสดงออกถึงความรัก หรือความจริงและพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราเข้าสู่ศูนย์นี้ ถ้าเราสามารถพูดและอธิบายว่า พลังแห่งความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์ที่หก และระบบแฝงของสมองจะเริ่มกระตุ้น และเราจะเริ่มขยายสเปกตรัมของความเป็นจริงของเรา กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราจะเริ่มมองเห็น วิธีที่ความเป็นจริงเป็นม่านบังตามากขึ้น หรือสภาวะบางอย่างจะถูกปลดปล่อยออกมา และถ้าพลังงานไปถึงศูนย์ที่หก มันจะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์ที่เจ็ด และจะเริ่มสร้างความสามัคคีและสมดุลในศูนย์แต่ละแห่งเหล่านี้ แล้วมีศูนย์อื่นๆ อยู่เหนือศีรษะชาวอียิปต์เรียกว่า กา และเราจะเรียกมันว่าศูนย์กลางที่แปด และเมื่อพลังงานเคลื่อนตัวไปจนถึงส่วนบนของสมอง ถ้าเรารู้สึกว่ามีค่าพอ เพื่อรับทันทีตอนนี้เราเปิดศูนย์ที่แปดนี้ และการเปิดศูนย์ที่แปดนั้นช่วยให้ประตูสำหรับการเริ่มดาวน์โหลดข้อมูลจากภาคสนามหรือจากจักรวาล คุณจะไม่เห็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนอกเหนือปกติในการศึกษาประสาทวิทยาศาสตร์จำนวนมาก เพราะมันแค่นอกเหนือปกติ แต่เราวัดมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จริงๆแล้วเราสามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราแค่มองดู ทีต้าที่สวยงามของบุคคลนี้ เมื่อเราเห็นว่าเรารู้ว่าที่ทีต้านั้นจะแบกแกมมา เราเพิ่งรู้และเราเพิ่งรู้ว่าบุคคลนั้นเชื่อมโยงกันอย่างมีระเบียบจนเป็นฮาร์โมนิก เป็นความถี่ที่สร้างจากความถี่อื่น และนั่นคือเนื่องจากศูนย์พลังงานทำงาน ความถี่ที่สร้างจากความถี่ ดังนั้นเมื่อคุณให้พรศูนย์พลังงานของคุณและพักความสนใจของคุณในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้น ในพื้นที่รอบๆ ไม่เพียงแต่คุณสร้างการเชื่อมโยงกัน ที่นี่แต่โดยยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคุณเชื่อมต่อการกระทำของคุณ ในการมีสติสัมปชัญญะ เชื่อมโยงและจัดแนว และรู้สึกว่ามันเคลื่อนไหว คือการสร้างเครือข่ายทางระบบประสาท เพื่อให้ประสบการณ์ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติตามธรรมชาติ และเมื่อคุณเริ่มเปิดเส้นทางนี้ พลังงานจะเริ่มเปลี่ยนและมีการอุดตันของพลังงาน คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นความรู้สึกในร่างกายของคุณ และคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นหลุมในลำไส้ของคุณ หรือหัวใจที่หนักหน่วงที่ร่างกายไม่สมดุล และเป็นความรู้สึกที่หลายคนพูดถึงเรื่องนี้ ในอาหารค่ำเมื่อคืนนี้หัวหน้าทีมพูดคนของฉัน ไม่รู้พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอารมณ์คืออะไร พวกเขาไม่สามารถตั้งชื่อสิ่งที่พวกเขาต้องการจะย้ายออกจากร่างกาย พวกเขาไม่รู้อารมณ์ แล้วบอกไป ลืมอารมณ์เสีย ความรู้สึกที่พวกเขารู้สึกเมื่อรู้สึกอย่างไร พวกเขามีหลุมในลำไส้ หรือไม่ พวกเขามีหัวใจที่หนักอึ้ง พวกเขาเจ็บปวดหรือร้อนรน หรืออะไรก็ตาม ที่เพิ่งเกิดขึ้น ความรู้สึก และเมื่อคุณมีความรู้สึกหลายอย่างในร่างกายของคุณ เหมือนคุณกำลังรู้สึกหงุดหงิด และร้อน และรู้สึกว่าหัวใจของคุณ แข่งกับการสะสมของความรู้สึก หรือความรู้สึกเหล่านั้นเรียกว่าอารมณ์ ตอนนี้คุณเรียกมันว่าความโกรธ หรือความขุ่นเคือง ดังนั้นเราจึงให้เรียกตามอารมณ์ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงความรู้สึกทางสรีรวิทยาของร่างกาย หลายครั้งที่ไม่สมดุล ดังนั้นความไม่ต่อเนื่องทั้งหมดนี้ เมื่อเริ่มมีระเบียบ เริ่มมีความสอดคล้องกันมากขึ้น จึงเริ่มให้พลังงานสร้างจากศูนย์ก่อนหน้า และสร้างขึ้นบนศูนย์ก่อนหน้า และสร้างจากศูนย์เดิม และเมื่อศูนย์เหล่านั้นถูกจัดเรียง และปรับให้เข้ากับคุณ คุณจะมีร่างกายที่แข็งแรง และคนที่ทำงานนี้จะให้พรศูนย์พลังงานอยู่ พวกเขาจะได้รับการรักษาจากสภาวะสุขภาพต่างๆที่แพทย์ไม่มีวิธีแก้ปัญหา สำหรับผู้ที่ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเรื้อรัง หรือภาวะต่อมลูกหมาก หรืออาการใดๆ ในศูนย์เนื้องอก รังไข่ที่ศูนย์ด้านล่างเหล่านี้ พลังงานเริ่มเคลื่อนไหวหรือมีสมดุลในศูนย์เหล่านี้ ทำลมหายใจและเริ่มรบกวน เมื่อพลังงานนั้นเริ่มคลายตัว ก็กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ที่อยากจะกลับไปทันทีที่มันมาถึงสมอง เป็นความคิดดังนั้น ความกลัวที่สะสมในร่างกาย จึงกลายเป็นอิสระในวินาทีเดียว มันคือการเคลื่อนไหวของพลังงาน และคุณจะรู้สึกได้ และหลายครั้ง เมื่อคุณทำอย่างถูกต้อง คุณจะสลบไป มันเกิดขึ้นกับฉันหลายพันครั้ง และพวกเขาขึ้นมาบนเวที และพวกเขาก็บอกว่าฉันหมดสติ และฉันก็พูดว่า ฉันเคยบอกคุณแล้วว่าอาจเกิดขึ้นกับคุณ คุณทำมันถูกต้องใช่ นั่นเป็นพลังงานมาก ฉันเห็นแสงวูบวาบแล้ว ฉันจำพลังงานนี้ที่เคลื่อนเข้าสู่สมองของคุณไม่ได้ จุดเริ่มต้นมันทำให้คนกลัว เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังสูญเสียการควบคุมอะไร แต่นั่นเป็นพลังงานที่ดีที่หลั่งไหลเข้าสู่สมองของคุณตอนนี้ ร่างกายจะปรับตัว เพราะมันจะประมวลสามารถประมวลผลความถี่ได้มากขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นครั้งแรก มันทำให้คนจำนวนมากกลัว เพราะมันเป็นเพียงพลังงานดิบที่เคลื่อนที่กลับ ดังนั้นแกมมาเกิดขึ้น เมื่อมีพลังงานจำนวนมหาศาล หรือปล่อยแกมมาในสมองเกิดขึ้นในบางครั้ง แม้ว่าคุณจะเปิดใจ คุณจะเห็นแกมมาพุ่งออกมาเมื่อฉันพูดคำบางคำ เมื่อเราทำสมาธิ ผมพูดได้คำหนึ่ง และนักวิทยาศาสตร์สมองสามารถควบคุมได้ว่า เราอาจมีคน สิบสี่ คนที่ได้รับการสแกนสมอง และพวกเขาทั้งหมดเข้าสู่แกมมาพร้อมกันทั้งหมด เพราะพวกเขากำลังเชื่อมโยงคำเหล่านั้น และนั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการจะเกิดขึ้นในฐานะวิทยากร เราจึงศึกษาว่าเราศึกษาวิธีที่ดีที่สุดในการสื่อสาร แต่สร้างแบบจำลองด้วยแกมมาและความถี่ต่างๆ จะดีกว่าสำหรับคุณที่จะมองที่สเปกตรัมแสง คุณทราบสเปกตรัมของแสงทั้งหมดตั้งแต่คลื่นวิทยุที่ช้าที่สุดไปจนถึงคลื่นแกมมาและคลื่นคอสมิกและหมุนไปในลักษณะนี้ และมันจะใกล้กับความถี่ที่ร่างกายประมวลผลในศูนย์เหล่านั้นมากขึ้น หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ